ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไอ้ Black Blue ตัวนี้พี่น้องมาตัดใหม่เพิ่นครับอู้ใหม่กองเอเล่เพิ่นครับ อ่าเผาถ่านครับมาเผาถ่าน เดี๋ยวไปเบิ่งใหม่ก่อน เดี๋ยวละ วันนี้เจ้าของใหม่เขาครับ <laughs> ถ่ายคลิป
เจ้าของใหม่ก็
นี่นี่ครับเดี๋ยวดิตัดไอ้เบิ่งจัก ตัดจากปากหนึ่งเนาะนี่สองปากไว้
แล้วแต่
ตัดนี่ ตัดนี่ เอาสามทอนไปนี่ทอนหนึ่ง
เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ด
เอาสามปากเออเดี๋ยวเดี๋ยวจัดสถานที่ก่อนอืมแล้วก็ ซื้อนำมาเลยนะเนาะ
เออ
โอเค เรียบร้อย พูดคมดีขนาดเลยวะของใหม่เนาะ เออครับ ตัดในเบื้องทั้งมีแหละพี่น้องพ่อของปากของพ่อครับสำหรับเจ้า Black Blue ตัวนี้ครับ Black Blue Black นี่คือดำเลย Blue เนี่ย มันเป็นจะได้ว่า Blue มันบ่บ่อยบ่เกี่ยวกัน เอ่อเดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวไปคลิปหน้าดีกว่าเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันมันค่ำนะครับมันค่ำมันมืดมันมืด เดี๋ยวไอ้มันมันผิดกฎระเบียบของหมู่บ้านเขานะครับเพราะว่าเวลามันหกหกโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง
ตัดมือละ
เดี๋ยวมือหน้ามือหลังเขาจัง สิมาจัดเต็มในเมืองครับว่ากำลังแรงมากครับประมาณใด ตามความรู้สึกรู้สึกของผมนี่ผมว่ามัน อืมกับประมาณนึงครับ คันที่เปรียบเทียบใส่กับพวกไอ้นิวเวสหกหกแปดแปดไอมันก็คนละเรื่องกันเนาะครับแต่ว่าก็ ก็แห้งดีอยู่ครับอืมเขาท่าอยู่ <laughs> ปั่นเรือโอเคครับพี่น้อง
ลงบ่วัน ได้การบ่